เป็นคู่ที่สวีทหวานสุดๆสำหรับหมากและคิม ที่ล่าสุดวันเกิดฝ่ายหญิงที่ผ่านมาจะมีของขวัญอะไรให้ต้องให้หนุ่มหมากมาเฉลยเอง ส่วนด้านกระแสจิ้นแพทโน่ก็ยังแรงสุดๆทำเอาสาวแพทต้องออกมายืนยันว่ายังแค่พี่น้อง ไปติดตามพร้อมกับข่าวของไอซ์ปรีชยา แจ็คแฟนฉันและพีคกันเลยค่ะ
ของขวัญเนี่ย ซื้อเป็นหมวกให้ครับเป็นหมวก
ทำไมถึงซื้อหมวก
ซื้อหมวกเขาชอบใส่หมวกไงเราก็เลยซื้อหมวกให้ครับ
อันนี้เลือกเขาเองหรือเปล่าเลือกเองเลย
เลือกให้เองเลือกให้เอง
ทำไม
เหรอไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า <laughs> ไปถามเขาดูอีกทีแล้วกัน เขาก็ไม่ว่าไงครับก็ขอบคุณมากก็ไม่มีอะไรเออ
นอกจากมีแบบว่าของขวัญหมวกให้อย่างเงี้ยมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมครับมีพูดถึงเค้กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่มีครับเอาไว้ปีหน้าแล้วกันนะปีนี้ไม่มีเวลาเตรียมตัวครับเออ ก็ไม่มีอะไรเท่าที่เห็นก็คือในรูปตาม IG ของแต่ละคนก็น่าจะได้เห็นกันหมดแล้วนะครับก็เป็นมันก็ไม่มีอะไรก็มีขอพร เป่าเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่มีอะไร
วาเลนไทน์ล่ะครับเรามีเวลาเตรียมตัวที่จะเซอร์ไพรส์อะไรกับ
เนี่ยพี่ทักเนี่ยต้องจัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ย
เตรียมยัง
<laughs> ยังไม่ได้เตรียมเลยยังไม่ได้เตรียมเลยเพราะว่า ก็มีแต่คิวละครช่วงนี้ครับผมก็อาจจะพาไปกินข้าวนิดหน่อยก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ชีวิตหมากอยู่แต่ในกองเยอะ
ช่วงนี้ก็ถ้าไม่กองก็อยู่ฟิตเนสอะไรเงี้ย <laughs> อยู่บ้านพักผ่อน เพราะว่าเพิ่งปิดกล้องไปหมวยฐานครับผมก็ได้ก็มีเวลาว่างบ้าง
ทำไมถึงกลับมาฟิตเนส
เดี๋ยวมีคนด่าว่าอ้วนเนี่ย เออ มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
เขาว่าไงบ้างครับ
ณตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอย่างที่พี่โน่บอกแหละค่ะ
มีคุยไลน์กันไหมคะ
ใช่ คือตอนแรกอะที่แพทไม่กล้าพูดคือแพท คือต้องบอกว่าแฟนคลับผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าคนคิดยังไงหรืออะไรยังไงถูกไหมในเมื่อพี่โน่เขาก็โพสต์ไอจีชัดเจนละว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ดีวันหนึ่งพี่ๆนักข่าวถามว่าคุยไลน์กันไหมและอีนี่ก็มาบอกคุยค่ะพี่อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับเขายังไง แต่ถ้าตัวฝั่งพี่โน่เขาเป็นคนพูดเองเงี้ย เราก็โอเคใช่ก็มีคุยไลน์กันบ้างค่ะ
ตอนนี้คุยกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ อยากให้บ่อยกว่านี้เว้
ไม่ดูไ
เอ๊ะ
คุยกันเรื่องอะไรบ้างคะพี่แพท
งานพี่โน่ก็จะส่งกำลังใจอย่างเช่นบางทีมีกระแสอะไรที่แบบว่าแฟนคลับดราม่ามากๆดราม่ามาก แล้วบางทีเราตอบใน IG บางทีเราก็เบื่อเราก็แบบ เบื่อเรารู้สึกแบบเราพูดบ่อยแล้วอะไรเงี้ยพี่โน่ก็จะมาแบบสู้ๆนะไอ้กาของพี่อะไรเงี้ยค่ะอะไรหลายๆอย่างที่เป็นกระแสหรือดราม่าอย่างเงี้ยแพทอยากให้เขาเข้าใจว่าแพทได้พูดชัดเจนไปแล้วว่าแพทไม่ได้เลือกใครและแพทก็ยังไม่อยากมีแฟนแล้วก็ไม่ต้องดราม่านะคะคือหลายๆคนแบบสร้าง IG ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบ มาดราม่า คือสร้างมาเพื่อดราม่าโดยเฉพาะอย่างเงี้ยอย่าทำคุณอยากทำคุณไปทำพื้นที่ของคนอื่นไปทำในพื้นที่ของตัวเองแต่อย่ามาทำในพื้นที่ของเรา พื้นที่ของเรามันเป็นสิทธิ์ของเราคนที่เข้ามาแพทอยากให้กำลังใจมากกว่าอย่าพยายามแบบ สร้างกระแส จุดประเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรทำนะคะ
ยังไงดีล่ะ คือวันนั้นไปเดินข้าวสารค่ะ ไปทานข้าวกับเพื่อน เพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว แล้วก็ ไปเดินเล่นกัน แล้วคนเยอะมาก นักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะมาก แล้วก็เหมือนกับว่า มีภาพออกมาว่าไอซ์ไปเดินกับฝรั่งหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็งงงเพราะว่ามันไม่มีใครที่เป็นฝรั่งเลย วันนั้นก็มีเพื่อนไอซ์แค่ 2-3 คนที่เจอกัน มาเป็นแฟนไอซ์เหรอคะ ไม่ทราบเรื่องนี้แต่ว่าคือเห็นรูปก็งงๆก็คุยกับเพื่อนว่าคือใครเหรอ แต่ว่าเราไม่รู้จักก็ไม่มีอะไร ระวังตัวไหมเหรอคะก็ระวังในส่วนที่เราระวังได้ แต่ว่าในส่วนของคนอื่นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะมาเดินหรืออะไรยังไง แต่ว่าไอก็อยู่กับเพื่อนไอแค่นั้นเอง
วันเกิดพี่ฮั่นที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ใช่ก็เค้กค่ะทำเค้กไม่ได้ทำเองแต่ว่าไปสั่งทำ ไม่มีค่ะ ก็เซอร์ไพรส์วันเกิดเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยววันเกิดจะไม่ได้เจอกัน
เห็นรู้ว่ามาช้าแต่มาชัวร์
จ้ะ
ให้ก่อน ท่านบินไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะไปญี่ปุ่น จูนอะไร จริงๆเราคุยกันด้วยความเข้าใจกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันดีแล้วมันก็ยืดยาวดี แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าเราเข้าใจกันเราคุยกันก็ดีเป็นเรื่องของ ความรู้สึกที่มีต่อกันการปฏิบัติตัวต่อกันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้กันคุยกันทุกเรื่อง แต่ส่วนเรื่องสถานะ อันนี้ไปถามพี่ฮั่นเองแล้วกัน
เออหายดีแล้วค่ะ
มีคนชมเยอะบอกว่าสวยใสไร้เลย
ก็เหมือนทุกคนก็จะแบบเหมือนไม่มีแผลเลยเนอะอะไรเงี้ยคือจริงๆแผลมันอยู่ข้างบนนะคะมันก็เลยไม่เห็นที่ตอนนั้นผ่าตัดแล้วปิดแผลไว้ตรงนี้เพราะว่ากดเอาไว้เฉยๆใช่ คือไม่ใช่กระดูกค่ะเป็นเนื้องอก
ทีแรกเราเข้าใจเป็นกระดูกเหรอ
ใช่แล้วก็คือพี่ไม่ได้เอ็กซเรย์แบบลึกขนาดนั้นนะคะคือเป็นเอ็กซเรย์ปกติแล้วผลเอ็กซเรย์ก็บอกว่าเป็นแบบเหมือนเยื่อหุ้มกระดูกอะค่ะใช่แต่จริงๆเรา
เราเข้าใจว่าเป็นกระดูกที่โผล่
ใช่ใช่จริงๆคือเป็นเนื้องอกแต่ว่าเนื้อไม่ใช่เนื้อร้ายเป็นแบบเนื้อไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ออกไปแล้วก็คือบอบบางเลยตรงนั้นจุดนั้น
ใช่ก็คือก็ต้องอย่าไปแตะ <laughs>
เมื่อไหร่จะหาย
จริงๆหายแล้วอะค่ะถ้าไม่ไปโดนมันค่ะ
เห็นว่าพี่เต๋อเขาก็มีข่าวกับน้องมิวด้วยอะไรอย่างนี้มีไปแซวๆถามๆกันบ้างไหมครับ
ไม่ได้ถามเลยค่ะแต่แค่ทราบว่าเขาเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยกัน
แต่คนก็แบบลุ้นว่าแบบเออสองคนจะกิ๊กกักกันหรือเปล่า
ก็ ถ้าคิดก็ดีค่ะ <chuckles> เพราะว่าก็น่ารักทั้งคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวพีคเองมีใครคุยอยู่ไหมคะตอนนี้
ก็ยังไม่ค่อยได้อะไรมากอะค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาคุยจีบยื่นใบสมัครจีบอย่างเป็นทางการเลยเหรอพี่
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ ยังให้เวลาก่อนดีกว่าตอนนี้ก็สบายดีแล้วก็ happy ดี
ตอนนี้ก็ลงไป30โลครับประมาณเกือบ3เดือนกว่าๆอะไรเงี้ยครับเราก็ออกกันอย่างแบบลีนน้ำหนักให้ไขมันออกเยอะๆเลยแต่หลังจากเนี้ยครับตอนนี้มันมีกระแสที่แบบผม หนังท้องย้วยแล้วก็โดนด่าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมก็ขอโทษแบบเดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งว่าก็รอก่อนเพราะว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมฮะ
มีแบบดาราที่แบบว่าไปตัดหนังย้วยออกอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ
อ๋อมีดาราเคยทำเนี่ยเป็นแบบว่าทำเอาซิกแพคมายัดพุง
ไม่เราตัด
<laughs> ตัดหนังอะครับก็มีคนแนะนำบอกว่าเอ้ยแจ็ค ถ้าแบบ ถ้าหนังตัดออกมาแล้วไปทำกระเป๋าให้แม่ได้ไหม
แจ็คกลัวไหมคะว่าพอเราลดได้จริงมันจะเสียภาพลักษณ์ความเป็นแจ็คแฟนฉัน
<laughs> ก็กลัวครับกลัวตอนแรกก็บอกพี่วูดดี้ว่าเอ้ยพี่ถ้าผมแบบผอมแล้วไม่มีงานนี่ทำยังไงอะไรเงี้ย เราก็แบบเครียดอะไรเงี้ยนะพี่วูดดี้ว่าเอ้ยมีแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็วางแผนไว้เหมือนกันถ้าแบบผอมแล้วไม่มีงานอย่างเงี้ยอาจจะทำรายการอาหารแล้วก็กินอย่างเดียวเลย
คู่เราล่ะ
ผู้ผมเหรอครับ ก็วางไว้อยู่ครับแต่ก็ต้องบวชก่อนนะครับ ผมต้องบวชให้แม่ก่อนครับ
เมื่อไหร่
คิดไว้ปีนี้ครับเพราะว่าจริงรอละครของโพลิพัทปิดกล้องปุ๊บก็บวชเลยเพราะว่าเราอยากบวชมาตั้งนานแล้วแต่เราไม่มีเวลาแล้วเราก็แบบ เราตั้งใจมากๆเราอยากให้พ่อแม่เราแบบมีความสุขก่อนอะไร